โอเคนะครับ ก็เนื้อหาในวันนี้นะครับที่อยากจะมาแบ่งปันกับทุกท่านนะครับ เป็นหัวข้อที่เรียกว่า Self Motivation นะครับ เป็นการสร้างแรงจูงใจด้วยตัวเองครับ ถามว่าแรงจูงใจสำคัญยังไง สำคัญมากๆเลยนะครับ ใครๆหลายๆคนคงเคยได้ยินคำนี้เนาะ เวลาเราทำอะไรไปรู้สึก เฮ้ย ช่วงนี้ไม่มีอารมณ์เลย นั่นก็คือขาดแรงจูงใจนั่นเองนะครับ และใครก็ตามนะครับที่ มีช่วงขาดแรงจูงใจ ไม่ต้องกังวลครับ มันเป็นเรื่องปกตินะ เพราะเราทุกคนเป็นมนุษย์ปุถุชนคนธรรมดาครับ ยังมีความรู้สึกอารมณ์แกว่งได้ นี่เป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ทำยังไงล่ะที่เราจะสามารถรักษาระดับแรงจูงใจของเราไว้ได้ นี่คือสิ่งที่สำคัญมากกว่านะครับ และในภาพนี้นะครับ ยอดเขาเนาะเหมือนเป้าหมายของเราเองนะครับ ซึ่งวันนี้ถ้าเราอยากจะพิชิตเป้าหมายหรือขึ้นไปสู่ยอดเขา คุณสมบัติหนึ่งที่สำคัญมากๆครับ ที่เราจะทำต้องทำให้ได้นะ ต้องฝึกต้องทำให้ได้ก็คือ self motivation ครับ การรักษาแรงจูงใจ ภาวะแรงจูงใจของตัวเราเอง นะครับ ซึ่งเขาบอกว่า motivation เนี่ยนะครับ มันมีสองส่วน มันมีจากภายในแล้วก็ภายนอกนะครับ ภายในแล้วก็ภายนอก ภายในเนี่ยได้ได้แก่อะไรบ้างนะครับ ภายในเขาบอกว่าเป็นสิ่งที่เราอยากจะทำมันอะ เรารู้สึกว่าทำแล้วมันมีความสุข มันสนุก มันท้าทายนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เป็น motivation แบบภายในครับ ส่วน motivation ภายนอกได้แก่อะไรบ้าง เราทำเพราะเรา ต้องการจะทำมัน นะครับ เรา ต้องทำเพื่อผลลัพธ์บางอย่างที่เราอยากได้ เช่น ได้รับรางวัลนะครับ ได้เงิน ได้อ่าเกรดที่ดีขึ้น ถ้าเป็นการวัดผลสอบนะครับ ก็ต้องตั้งใจอ่านหนังสือ เพราะต้องการเกรดที่ดีขึ้นอะไรเงี้ย อันนี้คือ motivation ภายนอก ซึ่งทั้งสองส่วนนะครับ เราก็ต้องมีควบคู่กันไปอยู่ตลอดเวลาด้วยเช่นเดียวกัน self motivation นะครับ ภายในกับภายนอกนะครับ ต้องมีสองส่วน ประกอบกันไป อยู่ตลอดเวลานะครับ อย่างทริปที่เราสมมติวันนี้เราตั้งพิชิตอยากพิชิตทริปมอสโกเนี่ย นี่ก็คือเป็น motivation แบบหนึ่งนะครับ แต่อาจจะเป็น motivation ภายนอก นะครับ แต่ว่าถ้าวันนี้เราทำแล้วเรารู้สึกว่าเราได้ประสบความสำเร็จแล้วเรามีความสุข เราอยากมีชีวิตที่มีความสุข คุณภาพชีวิตเราดีขึ้น คุณพ่อคุณแม่เรามีความสุขมากขึ้น ชีวิตดีขึ้น ลูกเราได้เรียนโรงเรียนที่ดีขึ้น มีความสุขแบบนั้นครับ ก็คือ เป็น motivation แบบภายในนะครับซึ่งเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ motivation เนี่ยจะเกิดขึ้นนะครับ มันจะมีหลายส่วนประกอบกัน มันจะมีหลายส่วนประกอบกันนะครับ อันที่หนึ่งเลยคือ แรงผลักดันส่วนบุคคล นะครับ ต้องมีแรงผลักดันส่วนบุคคล แต่ละคนเนี่ยมีความทะเยอทะยานไม่เท่ากันครับ ฉะนั้นแรงผลักดันแรงจูงใจของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าอันนึงที่สำคัญมากๆ ที่จะเป็นตัว บ่งชี้นะครับว่าใครเนี่ย มี สามารถสร้างแรงจูงใจกับตัวเองได้มากน้อยแตกต่างกันน่ะมันคือทัศนคติครับ แต่หลายคนคงเคยได้ยินมาแล้วว่ามี Fixed Mindset กับ Growth Mindset ถูกไหมครับ Fixed Mindset กับ Growth Mindset ซึ่งคนที่จะสามารถทำให้เราตัวเองนะครับมี Self Motivation ได้ดีอย่างต่อเนื่อง คำตอบคือคนที่มีความคิดแบบ Growth Mindset นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะเขามีความเชื่อว่า เฮ้ย เราพัฒนาได้ เราเติบโตได้ เราจะเป็นคนหนึ่งที่มีชีวิตที่ดีขึ้นได้ นี่คือความเชื่อที่จะสร้างแรงจูงใจให้เราได้อย่างต่อเนื่อง แต่ในทางกลับกันครับ ถ้าเป็นคนที่มี Fixed Mindset เชื่อว่า เฮ้ย ชีวิตนี้มันก็เป็นแบบนี้แหละ ถูกกำหนดมาแล้ว เราก็ไม่สามารถประสบความสำเร็จได้แบบนี้แหละ แบบที่เราเป็นชีวิตเราไม่ได้มีทางที่จะดีขึ้นได้ คุณก็จะไม่มีแรงจูงใจที่จะ ออกไปเปลี่ยนแปลงตัวเอง หรือเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์อะไรในชีวิตเลยนะครับ อันนี้คือสิ่งสำคัญครับ องค์ประกอบแรกที่เขาบอกว่ามีผล ต่อการสร้างแรงจูงใจนะครับ ก็คือ แรง drive แรงขับดันของเราเอง หรือทัศนคติของเราครับ อีกอันนึงที่มีผลก็คือ commitment ต่อเป้าหมาย วันนี้หลายๆคนนะครับ เขาบอกว่าเราไม่ใช่เป็นคนที่ ไม่ได้มีศักยภาพหรือไม่มีความสามารถหรอก ทุกๆคนมีความสามารถและมีศักยภาพครับ แต่แต่ว่าวันนี้สิ่งที่ทำให้เราแตกต่างกันคือเป้าหมายต่างหาก หลายๆครั้งเนี่ยเรารู้สึกไหมว่าเราตื่นมาแต่ละวันเนี่ยเราอาจจะไม่มีเป้าหมายก็ได้ นะครับ วันนี้การมีเป้าหมายแล้วก็จดจ่ออยู่กับมันนะครับ เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยรักษาระดับแรงจูงใจของเราไว้ได้ นะครับ อันนี้คือสิ่งที่เป็นองค์ประกอบครับว่า ใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยมีเป้าหมาย มากน้อยอ่ามีมีแรงจูงใจหรือ motivation ได้ดีแค่ไหนนะครับ มีเป้าหมายหรือเปล่านะครับ สรุปง่ายๆเลยว่าวันนี้เรามีเป้าหมายหรือเปล่า เรามีเป้าหมายแล้วหรือยัง แล้วเรามี mindset แบบไหนครับ เป็น fix หรือเป็น growth mindset นะครับ ลองเช็คตัวเองดูนะครับ เรามีเป้าหมายแล้วยัง เป้าหมายที่เราอยากได้อยากเป็นอยากมีเนี่ย เราอยากได้อยากเป็นอยากมีมันจริงๆแล้วหรือเปล่า นะครับ ยิ่งอยากได้อยากเป็นอยากมีมากเท่าไหร่ มันก็สร้างแรง drive แรงขับเคลื่อน ทำให้เรามีแรงจูงใจที่อยากจะออกไปเปลี่ยนแปลงชีวิตมากแค่นั้น นะครับ แล้วที่สำคัญคือต้องมีทัศนคติแบบ growth mindset ด้วยนะครับ โอเคนะครับ คราวนี้เขามีบอกว่ามีอยู่ แปด วิธีครับ แปด วิธี แปด ข้อคิด แปด วิธีที่จะช่วยทำให้เราเนี่ยครับสามารถรักษาระดับแรงจูงใจของเราไว้ได้ มีอะไรบ้างนะครับ แปด ข้อหรือ แปด วิธี เราลองไปดูกันครับ ข้อที่หนึ่งเลยครับ ที่จะช่วยสามารถให้ทุกคนนะครับ รักษาระดับแรงจูงใจของตัวเราเองไว้ได้ ก็คือ ทำทุกอย่างให้เรียบง่ายครับ เพื่อรักษาระดับพลังงานของตัวเองให้คงที่ แรงจูงใจก็เป็นระดับพลังงานเหมือนกันนะครับ สิ่งสำคัญเราต้องรู้จักรักษาระดับพลังงานของเราให้ได้ อย่าให้มันฟุ้ง อย่าให้มันเขว นะครับ สิ่งหนึ่งก็บอกว่า อ่า เราจะต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนครับ มีเป้าหมายที่ชัดเจน เรารู้ว่าวันนี้เราตื่นมาเราจะต้องทำอะไรบ้าง สิ่งที่ทำให้เราเกิด เกิดไม่เกิดความไขว้เขวหรือสูญเสียพลังงานไปนะครับ สิ่งง่ายๆคือลองทำ to do list ก่อนนอนนะครับ ทำ to do list ก่อนนอนว่าเรารู้เลยว่าตื่นมาเราต้องทำอะไรบ้าง แล้วเราจะไม่ต้องคิด แล้วเราจะไม่ต้องฟุ้งซ่าน เราไม่ต้องกังวล เรารู้แล้วว่าเราต้องทำอะไรบ้างครับนะครับ ทำให้เรียบง่าย โดยรักษาระดับพลังงานของตัวเองไว้ อย่าไปโฟกัสหลายเรื่องมากเกินไปครับ เพราะวันนี้เวลาถ้าเราโฟกัสหลายเรื่องมากเกินไป มันจะทำให้ พลังงานกระจัดกระจาย รวมถึงนะครับ เริ่มฟุ้งซ่านแล้ว อันนู้นก็ไม่เสร็จ อันนี้ก็ไม่เสร็จนะครับ เรารู้จักทำให้มันเรียบง่ายครับ ทำไปทีละอย่าง ทำไปทีละอย่าง หลายๆคนคงเคยได้ยินคำว่ามัน multitask นะครับ หลายๆคนคงเคยได้ยินคำนี้เนาะ multitask คือทำหลายๆอย่างได้ในเวลาเดียวกัน ซึ่งเขาบอกว่า multitask จริงๆแล้วไม่มีอยู่จริงในโลกนี้ครับ เพราะยังไงก็แล้วแต่ เราทุกคนสามารถทำได้ทีละอย่าง ในเวลาเดียวทำได้ทีละอย่างเท่านั้น แม้แต่ในสมองก็เช่นเดียวกัน คิดได้ทีละเรื่อง ในเวลาเดียวเท่านั้นนะครับ นี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆครับ ทำทุกอย่างให้เรียบง่าย โฟกัสนะครับ ทำอะไรเป็นให้จบเป็นอย่างๆไป จะช่วยรักษาระดับพลังงานของเราได้นะครับ ข้อที่สองนะครับ ที่จะช่วยรักษาระดับพลังงานของเราได้ก็คือ รู้จักซอยเป้าหมายใหญ่ให้เป็นเป้าหมายเล็กๆนะครับ อย่างวันนี้อ่ะถนนทุกสายมุ่งสู่มอสโกแล้วกันนะครับ พูดถึงทริปนี้แล้วกัน มอสโกคือต้องสร้าง สอง บี อาร์ ใหม่ อย่างน้อยนะครับ สอง บี อาร์ ใหม่ ถ้าใครวันนี้อาจจะยังไม่ได้เป็นยื่น แอล ไอ เลย หรือเพิ่งยื่น แอล ไอ นะครับกำลัง qualify ที่จะเป็น บี อาร์ รู้สึกว่า เฮ้ย มันไกลเหลือเกิน จะสร้าง สอง บี อาร์ มันไกลเหลือเกิน เราก็ซอยเป้าหมายลงครับ แล้วเราทำอะไรได้บ้างล่ะในวันนี้ที่เป็นเป้าหมายเล็กๆ เป้าหมายที่เล็กที่สุดในแต่ละวันที่เราสามารถทำให้เราขยับเข้าใกล้เป้าหมายได้ดีขึ้น ทีละนิด ทีละนิด มีอะไรบ้างครับ จริงๆ เคล็ดลับความสำเร็จของธุรกิจนี้ง่ายมากๆ แค่ทำตามระบบเท่านั้นเอง แค่ทำตามระบบจริงครับ small step ของเราทำตามระบบ เรามีเป้าหมายหรือยัง ข้อที่หนึ่งเลยสำคัญมาก ถ้ายังไม่มีอ่ะ step แรก small step แรก ปักหมุดก่อนครับ ตั้งเป้าเลยว่า เฮ้ย ฉันจะต้องไปมอสโกให้ได้ จะต้องสร้าง สอง บี อาร์ ภายในกรกฎาคม คือเดือนหน้าให้ได้ นี่คือ step แรกเลยครับ ปักหมุด ปักหมุดเสร็จทำอะไรต่อครับ ก็ทำตามระบบนะครับ small step ไปเรื่อยๆ list รายชื่อออกมาครับ วันนี้เรา list รายชื่อหรือยัง list รายชื่อแล้วทำยังไง เชื้อเชิญเลยครับ ก็เปิดปากเปิดร้านทำเงี้ยสิ่งเล็กๆทีละน้อยทีละเล็กทีละน้อยทุกๆวันครับนะครับ small step นี่คือสิ่งที่ทำให้เรารักษาระดับแรงจูงใจเอาไว้ได้อย่างต่อเนื่องทำในสิ่งที่เราทำได้ทำในสิ่งที่เราควบคุมได้เล็กๆน้อยๆทุกๆวันนะครับเล็กๆน้อยๆทุกๆวัน ไม่ต้องไปกังวลถึงเป้าหมายใหญ่เป้าหมายใหญ่ยังไงก็ต้องมีเป้าหมายซอยเล็กๆอยู่แล้วบอกวันนี้อยากจะกินช้างทั้งตัวก็ต้องกินทีละคำอยู่ดีนะครับนึกถึงภาพใหญ่ไว้แต่ action step เล็กๆทีละ step นะครับจะเป็นการช่วยรักษาแรงจูงใจของเราเองวันนี้ใครก็ทำให้รู้สึกว่าเป้าหมายมันไกลเกินตัวไปนะครับ Blue Diamond Team Elite เฮ้ยไกลมากเราก็มาซอยย่อยที่เป้าหมายในรายวันของเราเองนะครับทุกๆวันเราต้องทำอะไรบ้างล่ะ list รายชื่อเชื้อเชิญ list รายชื่อเชื้อเชิญนำเสนอก็มีแค่นี้ครับนี่คือ small step นะครับทำในสิ่งที่เราควบคุมได้นะครับข้อที่สามครับที่จะช่วยรักษาระดับแรงจูงใจของเราไว้ได้คือรู้จักจัดการกับความคาดหวังของตัวเองครับคือจัดการอารมณ์ของเราเองนั่นเองเราต้องรู้จักการบริหารอารมณ์หรือว่า emotional นะครับ intelligence มีความฉลาดทางด้านอารมณ์นะครับหลายๆ ครั้งในชีวิตเราครับเวลาเราทำอะไรก็แล้วแต่มันไม่ได้สวยหรูโรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไปจริงไหมครับมันมีอุปสรรคมันมีความล้มเหลวเกิดการท้อถอยท้อใจได้ตลอดเวลาสิ่งที่เราจะต้องทำให้ได้คือรู้จักควบคุมอารมณ์ควบคุมทัศนคติของเราเข้าใจมันนะครับอย่าไปจมปลักกับปัญหาอย่าไปโฟกัสแต่กับปัญหาครับให้รู้จักตั้งคำถามดีๆกับตัวเองครับการตั้งคำถามที่ดีกับตัวเองเนี่ยจะช่วยเปลี่ยนแปลงอารมณ์เราได้เลยนะครับเราต้องรู้จักบริหารความคาดหวังบริหารอารมณ์ของเราแล้วก็มีความเชื่อว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเชื่อว่าเราเป็นคนหนึ่งที่มีศักยภาพเราเป็นคนที่มีความสามารถที่สามารถทำได้แล้วก็เดี๋ยวมันก็ผ่านไปได้นี่คือแบบ growth mindset อีกเช่นเดียวกันนะครับรู้จักควบคุมบริหารความคาดหวังของตัวเองหรือควบคุมอารมณ์ของตัวเองนั่นเองนะครับข้อที่สี่ครับที่จะช่วยให้เราสามารถรักษาระดับพลังงานของเราไว้ได้นะครับอยู่ใกล้ๆคนที่คอยสนับสนุนเราครับอยู่ใกล้ๆคนที่คอยสนับสนุนเราเอาตัวเองไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มันใช่อ่ะนะครับวันนี้เขาบอกเราคือค่าเฉลี่ยของคนที่เราพูดคุยเราคบหาสมาคมด้วยมากที่สุดนะครับเราคือค่าเฉลี่ยเราอยากเป็นคนแบบไหนเราก็ไปอยู่กับคนแบบนั้นครับนะครับรายล้อมของคนที่มีฝันเหมือนกันในธุรกิจนี้ครับง่ายมากๆก็เข้าระบบนั่นเองอย่างเนี้ยตอนนี้ทุกคนฟังอยู่ตอนเช้าวันนี้ก็คือเหมือนการเข้าระบบอย่างหนึ่งครับ เข้าระบบคือเราเอาตัวเองมาอยู่ในสิ่งแวดล้อมของคนที่มีเป้าหมายเดียวกัน ทุกคนพร้อมที่จะให้กำลังใจ พร้อมที่จะ support ซึ่งกันและกันอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามารวมกลุ่มกัน เราจะเกิดแรง drive แรง motivation ได้นะครับ อย่างในสมัยทำธุรกิจ Nu Skin ใหม่ๆนะครับ ผมเคยเป็นคนหนึ่งที่ ก็ต้องเอาตัวเองเข้ามาอยู่ในสิ่งแวดล้อม เข้ามาบริษัทนะครับ สมัยก่อนเนี่ย บอกตัวเองได้เลยว่าเฮ้ยพอกลับบ้านเนี่ยสิ่งแวดล้อมมันไม่เอื้อต่อการทำงานนะ หลายๆ ครั้งไม่มีนัดนะครับ แต่ก็เอาตัวเองเข้าไปอยู่ในบริษัท เห็นคนทำงานมีนัด present นำเสนอ มีคนนั่งโทรศัพท์กัน เนี่ยครับเราก็ได้พลังจากสิ่งแวดล้อมในการที่ทำให้เราเนี่ย ยกหูโทรศัพท์กล้าโทรหาคนมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ ที่จะช่วยให้เรารักษาระดับแรงจูงใจของเราไว้ได้ครับ Self Motivation เอาตัวเองไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมนะครับ ของกลุ่มคนที่ มีพลังงาน มีความคิด มีความฝันเหมือนกันนะครับ อีกสองสิ่งที่ช่วยได้ครับ อ่านหนังสือ ฟังซีดี ฟังคลิป ฟัง YouTube อะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่จะช่วยรักษาระดับพลังงานของเราได้นะครับ อันนี้คือเทคนิคข้อที่สี่นะครับ เทคนิคข้อที่ห้านะครับ ที่จะช่วยรักษาระดับพลังงานของเราได้คือ รู้จักร้องขอความช่วยเหลือบ้าง นะครับ ในธุรกิจนี้เราจะร้องขอความช่วยเหลือใครได้บ้างล่ะ upline ครับนะครับ upline เปรียบเสมือนพ่อแม่ ในธุรกิจนี้นะครับ upline เปรียบเสมือนพ่อแม่ และไม่เคยมีพ่อแม่คนไหนหวังร้ายกับลูกเราจริงไหมครับ ฉะนั้น เราต้องการความช่วยเหลืออะไร ถามเขาครับ ร้องขอจากเขา เขาพร้อมที่จะช่วยเราอยู่แล้ว แต่วันนี้หลาย ๆ ครั้งหลาย ๆ คนเนี่ย ไม่ร้องขอออกไปทำงานเจอปฏิเสธ เรื่องเดิมๆ ติดเรื่องนั้นนะครับ ไม่สบายใจเรื่องนี้ และไม่มาปรึกษา นะครับ แล้วยิ่งถ้าสมมติ upline upline เรามีทีมงานหลาย ๆ คนครับ เขาไม่มีทางรู้เลยว่าแต่ละคนเนี่ยออกไป ทำงานเจอปัญหาอะไรบ้างนะครับ สิ่งสำคัญเราจะต้องเป็นคนที่เข้าหา upline ของเรานะครับ ร้องขอการ coaching โทรหาปรึกษางาน ขอความช่วยเหลือ นี่คือสิ่งสำคัญนะครับ Life need coach นะครับ เราจะต้อง เข้าหา upline ของเราเอง เราอยากพัฒนา เราอยากดีขึ้น เราอยากเก่งขึ้น ปรึกษาเขาครับ เขาพร้อมที่ให้คำปรึกษาเราอยู่แล้ว หลายคนบอกเฮ้ย upline ชั้นใหม่กว่าฉันแค่วันเดียว อ่ะไม่เป็นไรครับ ก็ ขึ้นไป upline สูงขึ้นไปสูงขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ใน V Team เราสูงขึ้นไปยังไงก็เจอคุณอ๋องครับ คุณอ๋องมี energy ล้นเหลือที่จะพร้อมที่จะแจกจ่ายให้กับทุกคนอยู่แล้วนะครับ จะช่วยให้ทุกคน เกิดแรงจูงใจได้อย่างแน่นอนครับนะครับ ไม่เชื่อลองดูครับ โทรคุยกับคุณอ๋องดูได้ รับรองว่า นั่งไม่ติดครับครับ รับรองได้พลังอย่างเหลือล้นนะครับ ข้อที่หกครับนะครับ ที่จะช่วยรักษาระดับพลังงานของเราให้ได้คือ รู้จักฝึก การสำนึกขอบคุณครับ การสำนึกขอบคุณนะครับ อย่างที่เราพูดกันในทุกเช้าเนาะ นะครับสี่คอหนึ่งงอเนี่ยการสำนึกขอบคุณเนี่ยเป็นพลังงานด้านดี เป็นพลังงานด้านบวก ไม่ว่าอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นกับชีวิตเราครับ เราขอบคุณมันได้ทุกเรื่องเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีนะครับ แต่อย่างที่บอกจริงๆก็ไม่มีอะไรดีหรือไม่ดีอยู่ที่วันนี้เราตีความให้กับเขาเอง ตีความให้กับเหตุการณ์นั้นๆนะครับ ไม่เคยมีอะไรดีหรือไม่ดีครับ อยู่ที่เราตีความ แต่ถ้าวันนี้ mindset ของเรา เป็นความสำนึกขอบคุณนะครับ มันคือจะตีความทุกอย่างเป็นด้านดีด้านบวกหมด แล้วลองนึกภาพตามครับ ถ้าวันนี้ mindset ทัศนคติของเราคิดถึงแต่เรื่องดีๆ คิดถึงแต่เรื่องบวกๆ ชีวิตเราจะไม่ดีได้ยังไง จริงไหมครับนะครับ ฉะนั้นฝึกนะครับ การรู้สึกสำนึกขอบคุณ ทุกๆเรื่องเราขอบคุณได้หมดเลยนะครับ ลองพูดคำว่าขอบคุณบ่อยๆ ขอบคุณบ่อยๆนะครับ ก็ช่วยได้นะครับ ข้อที่เจ็ดครับ เทคนิคข้อที่เจ็ดที่จะช่วยทำให้เรารักษาระดับพลังงานได้อย่างต่อเนื่องนะครับ คือ พักผ่อนให้เพียงพอครับ ตัวนี้สำคัญมากๆนะครับ กายใจจิตเชื่อมโยงกันเสมอ กายใจจิตเชื่อมโยงกันเสมอ ต่อให้เรามีใจเต็มร้อยอยากจะลุกขึ้นไปเปลี่ยนแปลงอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าร่างกายมันไม่โอเคอ่ะ ร่างกายมันไม่ไหวอ่ะ มันก็ไม่ไปเหมือนกันนะครับ ฉะนั้น การดูแลสุขภาพให้ดี พักผ่อนให้เพียงพอ กินอาหารดีๆ ออกกำลังกาย นี่คือสิ่งสำคัญครับ ที่จะดูแลร่างกายของเรา ให้พร้อมที่จะลุยไปควบคู่เคียงข้างกับพลังใจที่เต็มเปี่ยมนะครับ การรักษาแรงจูงใจมันคือพลังใจนะครับ แต่ กายร่างกายสำคัญด้วยเช่นเดียวกัน ต้องพักผ่อนให้พอครับนะครับ เหนื่อยก็พักครับนะครับ การนอนสำคัญมากๆครับ ทานอาหาร ออกกำลังกายนะครับ นี่คือการที่ทำให้ร่างกายได้พัก แล้วก็ชาร์จพลังพร้อมที่ออกไปสู้ต่อนะครับ เทคนิคสุดท้ายนะครับ ข้อที่แปดคือรู้จัก celebrate หรือว่าเฉลิมฉลองความสำเร็จครับ ความสำเร็จเล็กๆนะครับ ไม่ว่าเราจะทำอะไรสำเร็จนะครับ เราต้องรู้จักเฉลิมฉลอง เพราะทุกครั้งที่เราเฉลิมฉลอง มันจะเกิดทำให้ใจเราฟูขึ้น มีความดีใจนะครับ มีความสุขที่เราจะสามารถเดินหน้าต่อไปได้ อาจจะฉลองเล็กๆ อาจจะ say yes กับตัวเองก็ได้นะครับ ชื่นชมตัวเอง เฮ้ย เราก็เป็นคนหนึ่งที่เก่งมากๆ เราเป็นคนสุดยอดนะ นี่คือการเฉลิมฉลองแล้วเหมือนกันนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นซื้อของให้ตัวเอง เลี้ยงอาหารฉลองมื้อใหญ่อะไร ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้นะครับ small step นะครับ ก็ฉลองเล็กๆได้ say yes กับตัวเอง ชื่นชมตัวเองนะครับ รู้จักชื่นชมตัวเอง แค่นี้ก็ถือว่าเป็นการเฉลิมฉลองด้วยเช่นเดียวกัน การเฉลิมฉลองเหมือนการเติมน้ำมันครับ ทำให้ยานพาหนะ รถนะครับ วิ่งไปได้ ชีวิตเราก็เหมือนกันครับ ต้องการกำลังใจ ต้องการความสุข ความเฉลิมฉลอง การแฮปปี้เนี่ย จะเป็นเหมือนน้ำมันหล่อลื่นครับ ที่จะทำให้เราเนี่ยเดินหน้าต่อไปได้นะครับ อันนี้คือ แปด ข้อหรือ แปด เทคนิคนะครับ ที่อยากจะแบ่งปันให้ทุกคนนะครับ จากรูปทั้งหมดทุกคนจะเห็นว่ามันเป็นรูปถนนหมดเลยถูกไหมครับ รูปถนนก็คือเป็นเส้นทางเป็นหนทางที่ทำให้เราเนี่ยไปสู่เป้าหมายนะครับ แต่รูปทั้งหมดเนี่ยดูเป็นถนนตรงๆใช่ไหมครับ แต่ชีวิตจริงๆของเราเนี่ย มันอาจจะไม่ได้เจอถนนตรงๆเรียบง่ายขนาดนั้นครับ มันอาจจะเจอทางโค้งซิกแซกมากมาย แล้วยังเป็นทางชันขึ้นเขาอีกนะครับ แต่จำรูปแรกได้ไหมครับ ที่เป็นรูปยอดเขา นั่นคือถ้ามันคือเป้าหมายของทุกๆคนครับ หนทางที่จะไปถึงเป้าหมาย อาจจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ อาจจะไม่ได้ง่าย อาจจะไม่ได้เรียบ มันต้องมีทางขรุขระ มันต้องมีทางโค้ง แล้วก็เป็นทางลาดชันครับ แต่ขอให้เรานะครับ ยืนหยัดรักษาระดับพลังงานของเราไว้ครับ ทุกอย่างมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืนครับ ขอให้เรายืนหยัดรักษาการรักษาระดับพลังงานแรงจูงใจของเราไว้ รักษาพลังใจของเราไว้เป็นสิ่งสำคัญ ที่จะทำให้เรานะครับ ยืนหยัดทำอะไรได้อย่างต่อเนื่อง จนกว่าจะประสบความสำเร็จ ความสำเร็จอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืนครับ แต่เชื่อเถอะว่ามันคุ้มค่าอย่างแน่นอน เป้าหมายของทุกคนคุ้มค่าอย่างแน่นอนครับ สิ่งสำคัญรักษาระดับแรงจูงใจ รักษา motivation ของตัวเองเอาไว้ให้ได้อย่างต่อเนื่องครับ ง่ายสุดในธุรกิจนี้นะครับ เข้าระบบอยากสำเร็จ อย่าเอาตัวเองออกห่างจากระบบเด็ดขาดครับ คือการ surround yourself with supportive people นะครับ โอเค อัปเดตกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นนะครับ ในเดือนนี้กิจกรรมหมดแล้วนะครับ อันนี้เป็นกิจกรรมของเดือนหน้าแล้วนะครับ ในวันที่หนึ่งนะครับพฤหัสที่หนึ่งจะมี บี อาร์ Meeting นะครับ วันศุกร์ที่สองจะมี วี ที Meeting นะครับ แล้วก็ในวันเสาร์เช้านะครับ จะเป็น เวิร์กช็อป เวิร์กช็อปแบบทางออนไลน์ครั้งแรกของทีมงานเรานะครับ ตั้งแต่หลังจากช่วงโควิดที่ผ่านมานะครับ อันนี้คืออีเวนท์ที่จะเกิดขึ้นใน สามถึงสี่ วันข้างหน้านะครับ โอเค ก็ยังไงวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังในเช้าวันนี้ครับ เชื่อว่าได้ประโยชน์อย่างแน่นอนครับ วิธีรักษาระดับแรงจูงใจนะครับ ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ แรงจูงใจเป็นสิ่งสำคัญครับ เราต้องรู้จัก keep energy เอาไว้นะครับ จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้อย่างยั่งยืนครับ ก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ